สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระ สยามกับอาจารย์สุทัศน์ต่อนะครับ วันนี้ก็จะให้ชม พระ เดี๋ยวเดี๋ยวชมกันเลยครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มา ดูพระนะครับ ที่ผม จะเน้น ในการให้ดูเนื้อพระ ว่าถึงยุคหรือไม่ถึงยุค มากกว่าที่เราจะไป เน้นที่ตำหนิ นะครับ การดูเนื้อพระเนี่ยถ้าเราจะดูพระใหม่พระเก่า ผมว่ามันไม่ยาก นะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องตรวจวัดว่า กี่ปี นะฮะจะว่าไม่ว่าจะเป็น เนื้อชินเนื้อเงินเนื้อสำริดหรือเนื้อดินอะไรเงี้ย มีเครื่องที่ตรวจวัด ตรวจค่า ว่า อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับประเมินออกมาได้เลย แต่ เครื่องที่ตรวจวัดเนี่ยมันแพงนะครับ นะ ราคาเป็นแสนเป็นล้าน เพราะฉะนั้นเราก็มาดูเนื้อที่เอามาเปรียบเทียบกับของเก่าเช่น พวก ขันลงหินพวกพานเก่าๆตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเรา นะครับ ตอนนี้ผมอย่างผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบละข้าราชการครูบำนาญเกษียณมาได้สิบปีก็คือเจ็ดสิบ เราก็เอาไปเทียบกับ พวกพานพวกขันของเก่าๆเข็มขัดนาคเข็มขัดเงินของถ้าเราไม่มีไปดูจากอะไรไปดูจากเหล็กครับ ที่ บ้านเก่าบ้านแก่ของปู่ย่าตายายถ้าเป็นเนื้อดินก็ไปนู่นนะครับโบราณ สถานนะ ตามเจดีย์ตาม เมืองเก่าต่างๆนะครับมีทุกภาค ไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน อ่าเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นพระ พิมพ์สุโขทัยนะฐาน ฉลุ นะ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเนี่ยเนื้อสำริด ดูนะครับ เนื้อสำริดเนี่ยจะออกส่วนมากจะออกสีเขียว นะเขาไม่ได้ถูกน้ำถูกอะไรนะแต่เขา ไปถูกความชื้นอะไรที่เก็บไว้อะเขาจะออกมาเป็นสีเขียว อ่า อ่านะ ฉลุฐานสวย แต่เป็นพระสมัยยุคเชียงแสนนะ อ่าแล้วก็ ใส่ดินเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ดินเนี่ยฮะ ใส่ดินที่ฐานนะ นี่อันนี้เช็ดล้างนะครับผมก็ เช็ดเช็ดปัดปัดเนี่ยเนื้อสำริดจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเขาเรียกกันเนื้อสำริดเนี่ย ครับมีสอง สองแบบก็ใส่ดินที่ฐานกับไม่ใส่ อ่าครับ การดูเนื้อของพระ เดี๋ยวดูนะครับแล้วก็ดูดินเนี่ยดิน ดินเก่าจะเป็นแบบนี้นะนะ ที่ เนื้อดินที่หลายๆร้อยปีจะเป็นแบบนี้นะครับ เชียงแสนนี่ก็เป็นพันปี อ่าทีนี้ พวกเซียนเนี่ย ผมจะให้ดูนะ ที่ที่ไม่ใส่ดินนะ อ่าองค์นี้กับองค์นี้ พวกเซียนเนี่ยชอบเอาตำหนิมาพูดกัน เพราะพระสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ปั๊มเขาเท นะฮะเขาเทหรือกดพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ตำหนิเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ดูอย่างเงี้ยโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหม แต่ถ้าเรามาพิถีพิถันในการดูเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย นะฮะถ้าเอาตำหนิให้มันเหมือนกันเป๊ะเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างแต่มันน้อย ถ้าไปเอาตรงนั้นน่ะเราจะพลาดโอกาสที่จะได้ พระแท้เอาไปใช้ อาดู องค์นี้ เห็นไหมเนี่ยเขาเขาเขาชอบชี้อย่างนี้นะ ที่ว่ามีตำหนิมีผดอ่า เนี่ย มีผด เกิดขึ้นมา อันนี้ไม่มี พอถ้าเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะองค์นี้ก็เกสิครับ ถ้าเกิดองค์นี้แท้องค์นี้มีองค์นี้ก็เกสิครับ เนี่ยเขาชอบไปเอาอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเป็นจ่ายตังค์ ดูพระโอษฐ์หรือปาก เหมือนกันไหม ยิ้มไม่เหมือนกัน นะครับ พระศก เม็ดก็ไม่เท่ากันมีเล็กมีใหญ่ อยู่ที่การเทเบ้า อ่า นะครับ อ่าดูต่อ เนี่ย อันนี้มีสามขีด นะ อันนี้มีขีดเดียวนี่เห็นไหม เนี่ย ถ้าไปเอาตำหนิแบบนี้มาจับกันนะแล้วก็จ่ายตังค์นะผมว่าจบเลย นะครับบางทีเนี่ยเห็นไหมเส้นคอ อันนี้เป็นแววแวว อันนี้ชัดเจนเนี่ยมันต้องชัดต้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าองค์นี้แท้องค์นี้เกเลย อ่า เนี่ยผมชี้ให้ดูทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยนะ เอาเอาสามองค์มาเทียบกันเลย ดูนะครับ การดูพระ นะครับพระ เซียนบางคนเนี่ยเชื่อไหมยังไม่เคยเห็นเลย เนื้อแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เดี๋ยวเนี่ยคลิปเนี้ย คลิปต่อไปเนี่ยเป็นเนื้อชิน เอ่อเนื้อเนื้อเนื้อสำริดเป็นพระ ยุคเชียงแสนนะครับอ่าดูนะ นะ อันนี้ก็ไม่มีเห็นไหม นะครับ นะ องค์นี้กับองค์นี้ พระโอษฐ์เหมือนกันแต่อันนี้มีผดอันนี้ไม่มีผด อันนี้มีผดแต่องค์นี้ไม่มีผดเห็นไหม เนี่ยเขาเขาชอบเอาตำหนินิดๆหน่อยๆนะเอามาเป็นการันตีว่าพระแท้มันต้องอย่างนี้ อย่าไปเชื่อครับผมบอกได้เลย ถ้าท่านเชื่อ ท่านไม่ได้พระแท้ไปคล้องคอแน่นอน นะครับ อ้าว ดู นะฮะ นิ้วโป้ นี่ เหมือน เหมือนของคนเราเลย เนี่ยเห็นชัดแต่อันนี้ ไม่มี อ่าเห็นรูดๆเนี่ยเนี่ยพิมพ์นี้กับพิมพ์เนี้ย อ่าอาจจะอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับแต่อันนี้ เขาออกมาเนี่ยมันก็ทำจากบล็อกหลายๆบล็อกนั่นแหละนะครับแต่ทำบล็อก ที่ว่าเอาเทียนเอาอะไรทำมานะ แล้วออกมา แต่ทีเนี้ยบังเอิญไอ้ไอ้ไอ้บล็อกเนี่ย เขาอาจจะผิดเพี้ยนกันไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งบล็อกเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดล้างอ่ะ ล้างพิมพ์ไม่สะอาดอ่ะมันก็ไปแล้วมันก็เพี้ยนแล้วครับ นะ อ่าดูด้านหลัง ผมไม่ได้ต่อต้านเซียนนะแต่ผมพูดตามความจริงหลักความจริงเนี่ยของในการหล่อพระสมัยโบราณเนี่ยเขาทำตามที่ผมบอกเขาใช้บล็อกเดิมแล้วก็เทเทแล้วก็ถอดออก นะครับเขาไม่ได้ทุบทิ้ง นะ นะครับ อ่าดูนะ หู เนี่ยถ้าเอาตำหนิกันน่ะนี่เห็นไหมมีติ่ง อันนี้อันนี้มีอันเดียวอันล่าง อันนี้มีสองอันนี้ไม่มีนะ ท่านดูนะ อ่า แล้วดูนี่ เปลวเพลิง คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเนี่ย ถ้าจะเอามาเป็นตำหนิในการจ่ายเงินน่ะผมว่านะคนที่ได้ของกรุมาแท้ๆเนี่ย จากกุเลยเนี่ยท่านอาจจะโยนทิ้ง นะอาจจะไม่ได้ของแท้นะครับอ้าว ก็ให้ เอ่อเข้าใจ ในการดูเนื้อพระอ่ะอันนี้มาดู นะครับอันนี้ส่วนมาก เอ่อผมจะเช็ดจะล้างนะครับ เพราะว่าอันนั้นไม่ได้ล้างเลย นะฮะอันนี้ ครับก็ออกมาเนี่ยเนื้อสำริด นะครับ สวยงาม นะครับ ถ้าใครอยากจะดูของจริงหรืออยากจะให้ผมถ่ายรูปไปให้ดูใหม่ ก็เชิญนะอ้าวดูดูตำหนิ สามองค์นี้ไม่เหมือนกันอีก อันนี้มีเส้นใช่ไหม เนี่ยมีเส้นตรงเนี้ยไม่มี นะ องค์เนี้ย องค์นี้ก็ไม่มีนะ อ่าดู นิ้วเท้า เนี่ย อันนี้ชัดแจ๋วเลยอันนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยชัด อ่าองค์นี้ก็ไม่ชัดแต่องค์เนี้ยชัดแจ๋วเลยเนี่ยเห็นไหม อ่า แล้ว แล้วอังสะ นะครับ เนี่ยอังสะ นะครับ อันนี้ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเขาจะขึ้น งงเลยอันนี้เช็ดล้างเขาก็ ขอบ ล่างตรงเนี้ยเส้นเนี้ย องค์นี้ไม่มีองค์นี้มี นะครับองค์นี้ยาวมาตั้งแต่นี้เลย อ่ะเนี่ยเนี่ย เส้นจีวรเนี่ย แต่อันนี้ นะครับ อันนี้ไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหม เขานิดนิดหน่อยหน่อยพวกเนี้ยเขาเอามาเป็นตำหนิ แล้วไปซื้อขายกันเนี่ยจบเลยนะครับ อ่าครับก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่อยาก เอ่อจะดูพระให้เป็นหรือ เอ่ออยากจะสะสมพระ เหมือนกับผมเนี่ยฮะ ก็โทรมาพูดมาคุยกัน เบอร์ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ